เตรียมตัวให้พร้อมการฝากเงินผ่านตู้รับฝากเงินอัตโนมัติหรือว่า CDM ต่อจากนี้ต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยนะคะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าวิธีการฝากเงินสดเข้าสู่บัญชีธนาคารก็มี 2 วิธีด้วยกันหลักๆนะคะ ก็คือเอาเงินสดถือไปที่เคาน์เตอร์ธนาคาร แล้วก็ไปฝากเงินหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ และอีกหนึ่งวิธีก็คือไปที่ตู้รับฝากเงินอัตโนมัติหรือว่า CDM ค่ะที่ผ่านมาก็เอาเงินใส่ตู้กดบัญชีที่รับฝากเงินได้เลยจบสิ้นกระบวนการ แต่เดี๋ยวต่อจากนี้จะต้องมีการยืนยันตัวตนแล้วนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรเริ่มเมื่อไหร่ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง และกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวฐานเศรษฐกิจจะเล่าให้ฟังค่ะ ขอเล่าที่มาที่ไปนิดนึงนะคะ ว่าทำไมจะต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านตู้รับฝากเงินอัตโนมัติขึ้นมา ก็อย่างที่ทราบกันนั่นแหละค่ะ ระยะหลังๆเนี่ยมีทั้งโจรพนันออนไลน์ มีทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีทั้งแก๊งค้าขายยาเสพติด มีทั้งโจรซื้อขายอาวุธปืนปรากฏเป็นข่าวกันโดยทั่วไปค่ะ ทีนี้การที่จะไปตรวจสอบขยายผลเนี่ยนะคะ ก็เขาก็จะไปดูในเรื่องของเส้นทางการเงินด้วย และตรงนี้นี่แหละค่ะ เป็นช่องทางให้พวกโจรขโมยมิจฉาชีพต่างๆ ใช้วิธีเอาเงินสดฝากผ่านตู้เพื่อตัดตอนการสืบสายเส้นทางการเงิน ทีนี้ก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าเงินสดนั้นเนี่ยที่ฝากผ่านตู้นี้เนี่ยมาจากใคร ด้วยเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็ทำให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทยเขามาช่วยกันคิดมาช่วยกันออกแบบค่ะว่าจะทำยังไงกันดีเพื่อป้องกันการฟอกเงิน จากเงินผิดกฎหมายทั้งหลายอาชญากรรมทั้งหลาย จึงออกมาเป็นมาตรการยืนยันตัวตนผ่านการฝากเงินที่ตู้รับฝากเงินอัตโนมัติหรือว่า CDM ค่ะ ทีนี้วิธีการที่จะใช้ในการยืนยันตัวตนเนี่ยมี 2 วิธีนะคะ วิธีแรกใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนี่แหละค่ะ กรอกลงไปเลยค่ะ รวมไปถึงเบอร์มือถือของเราเนี่ยแหละค่ะ กรอกลงไปด้วยเพื่อที่จะรอรับรหัส OTP แล้วก็กรอกกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้ก็เป็นการยืนยันตัวตนเรียบร้อยในการฝากเงินผ่านตู้อัตโนมัตินะคะ แต่วิธีการนี้จะฝากเงินได้สูงสุดแค่ 30,000 บาทต่อครั้งเท่านั้นค่ะและอีกหนึ่งวิธีค่ะ ใช้วิธีการยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรค่ะ บัตร ATM ก็ได้ บัตรเดบิตก็ได้ บัตรเครดิตก็ได้นะคะ ก็ใส่บัตรเข้าไปในตู้ฝากเงินอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็มีการกรอกรหัสพินเข้าไปด้วยนะคะ แค่นี้ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนก่อนจะฝากเงินผ่านตู้อัตโนมัติค่ะ ซึ่งวิธีการใช้บัตร ATM เดบิตเครดิตนี้นะคะ จะสามารถฝากเงินได้สูงสุด 100,000 บาทต่อครั้งค่ะ และการยืนยันตัวตนนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่การฝากเงินสดเข้าบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะ การจ่ายบิลชำระบิลโดยใช้เงินสดผ่านตู้ CDM แบบนี้ก็ต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยวิธีเหล่านี้เหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งการยืนยันตัวตนก่อนฝากเงินสดผ่านตู้รับฝากเงินอัตโนมัติหรือว่า CDM จะเริ่มต้นดีเดย์วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นี้ค่ะ ใครทราบแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ก็มี 2 วิธีเลยในการที่จะยืนยันตัวตนก่อนฝากเงินสดเข้าตู้ CDM เพื่อป้องกันการฟอกเงินของเหล่ามิจฉาชีพค่ะ